สบายดี
สวัสดีพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ
ปีใหม่เด้อบ่ปีใหม่
สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อค่ะ วันนี้มาเดินตลาดสะหวันนะเขตตลาดสดพี่น้อง ฝนก็ตกจักหน่อยเด้อพี่น้อง ดูตลาดตลาดผลไม้มีทุกอย่างเลย อืม คำหล่าพาพาพามายางตลาดเด้อพี่น้อง
ได้แม่ถูกอยากมาปล่อย
กอยพี่น้องกอยก็มี
เมื่อไหร่ ซื้อซอยในเด้อโลสิบพันกีบเอาเอาสิบพันแม่
มีกอยพร้อมเด้ อ
เอาเงินหนึ่งเนาะ
หน่อไม้ลวกพี่น้องหน่อไม้นี่นะ
หน่อไม้ต้มแม่ หน่อไม้ต้มหน่อไม้ไหลโอ้ยแกงแซ่บ
หน่อไม้ต้ม
หน่อไม้ไหลโลสิบพันแม่เป็นโล
โอ้
สิบพัน
คำหล่าซื้อกอยเด้อพี่น้อง ซื้อกอยไปใส่หนึ่งใส่เข่าบ่
หน่อไม้นี่แกง้แซ่บแซ่บ
โอ ยหน่อไม้พี่น้อง ปันใดเนาะคุณแม่ ไปเอามาจากไสเนาะหน่อไม้นี่ค่ะ
มาจากป่า
บานบ่ค่ะไปเก็บมาเองเลย
เออของธรรมชาติ
หน่อไม้ธรรมชาติพี่น้อง
เออ
ปอกสดๆเลย
เออเพิ่นว่างเด้เนาะมัน
ใหม่ๆสดๆโลดเอามาจากป่าเดียวนี้
โอ้เก็บมาแต่ป่าเดี๋ยวนี้พี่น้อง โอ้ยมันหลายคักเนาะ
มาซื้อเลยซอยในเด้อ
เปิดเพลงขาดองเพลงไรเนี่ย ฝากเปิดเพลงขาดองเพลงไรเนี่ย ขาดองเพลงไร
หน่อไม้พี่น้องเพิ่นปอกหน่อไม้ขาย
เปิดนี้ ถ้าเปิดเนี่ยเพลงขาดองเพลงไร
มาเด้อพาอยากหน่อไม้สดมาทางนี้เด้อ
หน่อไม้สดมาทั้งพี่แม่ค้าบอก
ไม่สดมาจากน้ำบ่อยเด้อ
ไปพี่น้อง ล่าสุดอัน หยอกเขาเจ้าแล้ว
อ๋อ <chuckles> หลอกกระจายอ่ะ
หยอกหยอกเขาเจ้าแล้วไป
อ่ะมา นี่ตลาดสดแท้ๆเลยพี่น้องเนี่ย ตลาดสดเลย ตลาดสดสะหวันนะเขตพี่น้องตลาดสดตลาดเช้า โอ้ยดอกดาวเรืองพี่น้องเพิ่นก็ปลูกมาขายปลูกเองบ่คะเนี่ย
จ้าปลูกเองจ้า
อืมปลูกเองโอ้ โอ้มันหยังเนาะคุณยาย
ไม่ต้มเด้อค่ะพัดเลยไม่ต้มเด้อนั่งคือไม่ต้มกินนี่แหละค่ะ
โอ้แมงหยังเนาะค่ะนี่
แม่งข้าม
แมงขับแมงคามจ้า
แมงคามพี่น้องแมงคามแมงคามอืม หน่อไม้นี่หลายพี่น้อง
มาเที่ยวได้จ้าประเทศลาวของถูกถูกจ้าน่าแซ่บน่ากินได้จ้าเด้อ
โอ้เพิ่นเพิ่นเห็นมาเที่ยวเด้อสะหวันนะเขตประเทศลาวของถูก อืม
มาแล้วเอาผัวผักเด้อจ้า
เอาเพิ่นบอกว่ามาแล้วเอาผัวมาผ่า <laughs> จ้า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 พี่น้องเบิ่งเออนี่คือตลาดสดนะพี่ตลาดสดสะหวันนะเขต ตลาดสดตอนเช้าพี่น้อง สดๆเลยนะคะ real time เลยพี่น้อง
อันที่หล่อ
โอ้แม่งหยังน้อเนี่ยมาเบิ่งนี่ก่อน
เออจิรอกันซะมา
โอ้พี่น้องกิโลเพิ่นบอกกิโล
กำบอ
บอก
น้ำหนึ่งเท่าหาพัน
โอ้โหปอกหน่อไม้ก็สดๆพี่น้อง นี่คือตลาดสด
สดเด้อไม่ละก่อน
หน่อไม้หน่อไม้นี่เยอะมากพี่น้องบ่ต้องไปปอกเองเพิ่นปอกให้เรียบร้อยแล้วอือ
ไม่นะ
โอ้ <chuckles> ตลาดสดพี่น้อง ตลาดสดสะหวันนะเขตคำหลาผ้ามายางพี่น้องโอ้ยเนื้อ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 พวกนี้เพิ่นว่าแม่งหยังน้อโตหยังน้อตอตอนี่กิโลอืมหลายคักพี่น้อง
ตายที่มันเด่นลงเลงลงเลง
อืม <chuckles>
ได้ได้แม่
เออ
ได้ได้
สุดยอดเลยตลาดสดๆเลยพี่น้องของชาวบ้านพี่น้องจากต่างจังหวัดเพิ่นเอาเข้ามาขายเด้อ
ของมันนอกมันนอน
จากบ้านนอกบ้านเพิ่นก็พากันเอามาขายของป่าทั้งนั้นเลยพี่น้องของสดๆเนี่ยเข้ามานี่อีกอาคารหนึ่งพี่น้องเข้ามาอีกหลังหนึ่งเด้อนี่ก็แม่ค้าขายส่งขายผักใหญ่มากเลยนะคะเออกับใหญ่อยู่เนี่ยค่ะตรงเนี้ยตลาดสดเพิ่นผักผลไม้มีทุกอย่างเลยค่ะบ่ <chuckles> นี่พี่น้องตลาดค้าส่งผักผลไม้นี่ละบางบางก็คือบ้านเฮาพี่คือตลาดไทยนะคะพี่น้องคล้ายๆตลาดไทยบ้านเรานี่แหละหอมกระเทียมพี่น้องเอามาเดินตลาดสดกันแล้ว
ซื้อข้าวเปียกเมื่อต้ม
ฮะ
ซื้อข้าวเปียกเมื่อต้มปะไปซื้อกระดูกหมูแม่
อ่ะ อืม
ลืมเลย
เออคำว่าจะพาต้มเขาโอ้โหนี่คือตลาดสดสะหวันนะเขตพี่น้องตอนเช้าๆตลาดเช้า เพิ่งมาเดินครั้งแรกเลยพี่น้องเอ้ย ของเยอะมาก
ยิบพันนาง เอาถุงมาใส่เพื่อนแน่
อันนี้แม่นหยังเนาะนี่ ส้มผัก อ๋อ พี่น้องนี่คือส้มผัก
ถุงมาใส่ให้แล้วนะลูก เบิดบ่ลูก โอ้ยอันเดียวกัน
ส้มผัก ส้มผักพี่น้อง
สองเราสอง เอาเบิร์ดกระบอกสี่สิบพัน
พอละแค่นี้ <laughs> ตลาดสดพี่น้องมาซื้อส้มผัก
เห็นแต่ในโทรศัพท์
อ๋อ
ได้
อ๋อเพิ่นฮู้นี่เป็น เอฟ ซี แล้วพี่น้องเพิ่นฮู้จักแล้วได้ยินเห็นแต่ในเห็นแต่ในทีวีเห็นแต่ในโทรศัพท์ อันนี้แหละตัวจริงเสียงจริงพี่น้อง
ใช่แหละ
นี่แหละล่าลำละครนี่แหละอืมเออแล้วเขานักร้องนักร้อง <laughs> อืมเออพอ เอฟ ซี พี่น้องเจอ เอฟ ซี เพิ่นจำได้แล้ว อ่า อืม
สิบห้า
อืม
ได้ขายเต็มที่นะ แต่ว่า หาโล
ซื้อกระดูกหมูไปต้มข้าวเปลือก
นะ หาโลเนาะ สามโล สามโลบ่โล ก็ทำหกสิบจะต่อไปนั่นแหละ สามโลแสนแปด
วันนี้ไปบอกเก็บมาหูมาตำ ที่เป็นซุปเป็นบ้า เอาเขียหมูมาขายเอาเงินมาสอง บางค่ะ
โทษโทษโทษ
เด้อแม่ ยังเอาอีหลับไม่เท่าขายเครื่องตอนนี้
เออมันหลายโพด
เตี๋ย
มันหลายโพด
มันหลายโพดเตี๋ยเนาะ
เอาไปน้อย
อ๋อไปแล้วไปแล้ว เดินให้
ซีนได้หรอ
เฮ้ยพี่
เอาเอาสิให้เอา อืม กำลังซื้อเนื้อหมูเด้อพี่น้องเด้อ
สองแสนก็หา แสนแปดพอดี สี่แสน
สี่แสน
รู้ไหนหาพัน
ปวดเนาะ
โดยสี่แสน
ซื้อสิ้นว่าสี่แสน
ซื้อซีนหมดสี่แสนพี่น้อง
ข่อยสิเป็นลม
เออ
หมูน้อย สี่แสน สี่แสนบ้านคอยกับสี่แสนบ้านเจ้า
ข่อย
บ่ฮอดพันบาทเด้
ข่อยสิเป็นลม
อ
สี่แสนพี่น้อง <laughs> ซื้อซีนหมดสี่แสน
ซื้อหมูสองซื้อหมูสองถุงนี่บ่สี่แสนนี่
สิเป็นลมมันสี่แสน ป๊าด
ซื้อเนื้อหมูสองถุงหมดไปสี่แสนพี่น้องเด้อพี่น้อง เออ
สามโลยังบ่ทันฮอด
น้องพี่น้องให้ภาพรวมๆของตลาดเด้อพี่น้องเด้อ
บ่มีถุงใหญ่ถุงเดียวบ่แม่เอาเอารวมให้เขาถุงเดียว
มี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  แม่ย่านว่าเจ้านะ
มันก็ต้องได้หิ้วบัดเดียว
หิว
อืมนะ
แบบรวมเอาเอาไว้
เอาค่ะเอาค่ะทำลายปิดคลิปได้ปะเนี่ย
กับพี่น้องฝากติดตามตอนต่อไปเด้อขอบคุณพี่น้อง้
พี่น้อง ฝากติดตามตอนต่อไปเด อพี่น้องกำลังซื้อของ
ซื้อมาต้มข้าวเปียกให้แม่สู่แล้วก็ให้อ้ายๆทีมงานได้กินนำกันหลายๆคน
กดไลค์กด อ่าฝากติดตามตอนต่อไปเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่สูเด้ออ้าวสวัสดีค่ะ พี่น้องสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ